สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งกับร้านอาณาจักรกางเกงนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ขายาวที่เป็นตัว 50 เป็นงานสภาพสวยนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะว่าตัว 50 เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะดู ตัวนี้จะเป็นงานตัว 50 นะคะ สีในมัดก็จะคละกันไปประมาณอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 50 บาทที่เราจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันจะเป็นงานประมาณไหนนะคะ เรื่องทรงก็จะมีทรงขาเตอร์แฟชั่น ขาเดฟ skinny เดฟเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ทรงเดฟค่ะ ยืดได้เยอะมาก เยอะมากค่ะ สวยลูกค้า สวยอะลูกค้า สีก็สวย ใส่สวย ให้ดูทรงนะคะ สวยอ่ะ ใส่หุ่นแล้วเดฟอย่างนี้เลยนะลูกค้า เดฟเหมือนตัวนี้ค่ะ งานของทางร้านทุกตัวนะลูกค้าเราจะยิงป้ายให้นะคะ ทุกตัวเราจะยิงป้ายให้ลูกค้าทุกตัว งานทุกตัวจะผ่านการคัดจากแม่ค้าทุกตัวนะคะ ตัวนี้จะส่งอยู่ที่ตัวละ50 บาทนะคะ50 บาทเลยส่งขั้นต่ำอยู่ที่50 ตัวนะคะ50 ตัวจะได้ราคาอยู่ที่ตัวละ50 บาท ยิงป้ายซักรีดให้เรียบร้อยนะคะ งานตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ทาง แฟนเพจร้านขายส่งกางเกงมือสองร้านอาณาจักรกางเกง หรือทางไลน์ ID ไลน์ Apple ต้น6816 นะคะ APPLETON 6816 นะคะ APPLETON 6816 หรือ add ไลน์จากเบอร์โทรได้นะคะ เบอร์โทร 8903223 นะคะ 061-890-3223 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ของทางร้านได้นะคะ โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 061-890-3223 นะคะ 061-890-3223 087-974-7400 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจดูงานจริงสามารถมาดูสินค้าได้ที่หน้าร้านได้นะคะ ที่ แผนที่เราจะปักหมุดให้ที่หน้าเพจนะคะ หรือลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกก็สามารถโทรถามได้ตามที่แม่ค้าให้เบอร์โทรไว้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ